เนื้องอกในมดลูกเป็นโรคที่พบบ่อยทางนารีเวช มีขนาดตั้งแต่เมล็ดถั่วจนถึงผลส้ม มักจะพบในสตรีวัย สามสิบถึงห้าสิบ ปี และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยไม่ค่อยแสดงอาการ แต่สามารถรู้ได้จากการตรวจภายในหรืออัลตราซาวด์ค่ะ เมื่อเป็นเนื้องอกในมดลูก ผู้ป่วยบางท่านอาจแสดงอาการประจำเดือนมามาก มานานผิดปกติหรืออาจมีลิ่มเลือด ปวดหน่วงท้องน้อย ปวดในอุ้งเชิงกรานเมื่อมีประจำเดือนมีบุตรยาก แท้งบุตรง่ายเนื่องจากก้อนเนื้องอกกดทับท่อรังไข่หรือทำให้โพรงมดลูกบิดเบี้ยว เสี่ยงต่อการเป็นโลหิตจางหรือเลือดพร่อง เนื่องจากประจำเดือนมามากและมานานค่ะ ในปัจจุบันผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังรักษาด้วยการใช้ยาปรับฮอร์โมนหรือการผ่าตัด แต่ไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับผู้ป่วยเนื่องจากการผ่าตัดเฉพาะก้อนเนื้องอกก็ยังมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำหรือเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆทั้งโอกาสการตั้งครรภ์ก็จะลดลงเหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน เนื้องอกในมดลูกเกิดขึ้นจากพิษเย็นและพิษชื้นที่แทรกเข้าไปสู่ร่างกายในช่วงที่มีประจำเดือนหรือหลังคลอดบุตร ประกอบกับความเครียดสะสม เมื่อความเครียดสะสมเป็นระยะเวลานานก็จะส่งผลกระทบต่อตับ ทั้งสองสาเหตุนี้ล้วนส่งผลให้เลือดและพลังลมปราณบริเวณมดลูกเกิดการติดขัด ไหลเวียนไม่สะดวกจนเกิดการคั่งค้างกลายเป็นเลือดคั่ง สะสมนานวันเข้าจึงเกิดก้อนเนื้องอกในที่สุดค่ะ สำหรับการรักษาเนื้องอกในมดลูก การแพทย์จีนนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนเพื่อรักษาจากต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม จากการศึกษาและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัด เป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด เนื่องจากสามารถสกัดและควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำและคงที่ โดยมีหลักการการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อลดและสลายก้อนเนื้องอกในมดลูก กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สลายภาวะเลือดคั่งในมดลูก ปรับสมดุลประจำเดือน เพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ในผู้ที่มีบุตรยากที่เกิดจากเลือดคั่งอุดกั้นภายในมดลูก เห็นผล เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการเป็นซ้ำ เพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ จึงเป็นทางออกและข่าวดีสำหรับผู้ที่เป็นเนื้องอกในมดลูก เอินเวย์ นวัตกรรมสมุนไพรจีน สร้างเสริมสุขภาพ สนใจข้อมูลการดูแลรักษาสุขภาพในทัศนะการแพทย์จีนเพิ่มเติม ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า